สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่มิ้ลกี้ในช่อง Happymilk Channel นะคะ พี่เนี่ยเห็นน้องๆขอกันเข้ามาเยอะเลย ว่าให้พี่ลองทำคลิปกินของสีม่วงในเซเว่นได้เลยค่ะทุกคน วันนี้พี่จัดให้ทุกคนแล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่า วันนี้พี่จะกินอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยพี่ก็จะกิน นี่เลยค่ะทุกคนปีโป้กัมมี่ค่ะ นี่นะคะทุกคน รูปร่างหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ ข้างในเนี่ยเขาก็จะสอดไส้องุ่นนะคะกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นไดฟูกุสอดไส้องุ่นเคียวโฮนะคะ อันนี้เป็นหน้าตาของน้องเขานะคะ ทุกคนดูสิมันหนึบๆเด้งดึงมากเลยอะน่ารักอะเดี๋ยวพี่จะกินแล้วนะคะ ทุกคนดูไส้องุ่นข้างในสิ มันเยอะมากเลยอะ มันอร่อยมากเลยอะทุกคนอันเนี้ยใครเคยกินบ้างอะคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะ สีม่วงอันต่อไปที่พี่จะกิน นี่เลยค่ะทุกคน มันม่วง นี่นะคะทุกคนเขาก็จะหั่นมาให้เป็นแว่นๆแบบนี้นะคะห่อหนึ่งก็ได้มา3ชิ้น อันนี้พี่ยังไม่ได้เวฟเลยนะคะ เพราะว่าพี่ขี้เกียจ อันนี้นะคะก็เป็นขนมเยลลี่กลิ่นองุ่นค่ะ ว้าว ทุกคนดูสิ มันเป็นรูปองุ่นด้วยอะมันน่ารักมากเลย รสชาติก็พอใช้ได้นะคะ อาจจะไม่ค่อยได้กลิ่นองุ่นมาก ส่วนอันนี้นะคะทุกคนก็เป็นขนมปังไส้เผือกค่ะ นี่มันก็จะเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ ส่วนสีม่วงนะหรอ มันก็จะอยู่ข้างในแบบนี้ไง เอาไปกินรองท้องเวลาหิวข้าวแต่แม่ยังทำกับข้าวไม่เสร็จนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ นี่นะคะเขาก็จะเป็นข้าวสีม่วงๆแบบนี้เลย ทุกคนรู้ไหมคะว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยมีประโยชน์มากเลย ช่วยให้อิ่มนะ ใครมีปัญหาเรื่องท้องผูกนะ กินข้าวไรซ์เบอร์รี่จะทำให้ระบบขับถ่ายของเราดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นี่นะคะ แต่ว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยมันจะไม่ได้อ่อนนุ่มเหมือนข้าวขาวทั่วไปนะคะทุกคนนี้นะคะก็จะเป็นซูกัสกลิ่น blackcurrant ค่ะทุกคนเขาก็จะหุ้มกระดาษมาอีกทีนะคะ นี่นะคะ พี่ก็แกะออกจากห่อแล้ว มันก็จะเป็นสีม่วงๆแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นกุ้ยช่ายไส้เผือกนะคะทุกคน นี่ค่ะห่อหนึ่งก็จะได้มา5ชิ้นนะคะ แล้วเขาก็แถมน้ำจิ้มมาให้ด้วย เวลากินก็ต้องเทน้ำจิ้มใส่ก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้นะคะเป็นแฟนต้ากลิ่นองุ่นค่ะทุกคน พี่ยังไม่เคยกินแฟนต้ากลิ่นองุ่นเลยนะคะ ไม่รู้ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง หอมกลิ่นองุ่นมากเลยค่ะทุกคน สุดท้ายแล้วนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นเจเล่รส blackcurrant นะคะ น้องๆเคยกินของสีม่วงอันไหนบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะ ก่อนจบคลิป ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามพี่อย่าลืมไปกดติดตามล่ะ แล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย